คุณเทพชัยคะสถานการณ์วิกฤตที่กำลังเกิดขึ้นในเมียนมาดูแล้วยังไม่มีทีท่านะคะว่าจะหาทางออกได้อย่างไรขณะที่แรงกดดันต่อประชาชนคนเมียนมาโดยทหารเมียนมาก็ดูเหมือนจะกำลังสูงขึ้นนะคะเพราะว่า กลุ่มของอาจารย์และครูที่สอนในระดับโรงเรียนและมหาวิทยาลัยซึ่งร่วมออกมาแสดงพลังผ่านการอารยะขัดขืนขณะนี้กำลังเผชิญแรงกดดันจากทหารเมียนมาว่าให้ต้องกลับไปทำงานแต่ว่าครูก็ยังไม่ยอมที่จะกลับไปนะคะ
ถึงแม้จะมีเหตุการณ์อื่นๆเกิดขึ้นในโลกนี้ก็ตามนะครับโดยเฉพาะในตะวันออกกลางที่กลุ่มฮามาสกับอิสราเอลก็ยังสู้รบกันอยู่ แต่ว่าสถานการณ์ในเมียนมาเพื่อนบ้านของเราก็คงจะต้องเป็นเหตุการณ์ที่เราต้องติดตามอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่า เวลาผ่านไปนะครับหลังจากที่กองทัพยึดอำนาจแล้วนะครับความสูญเสียก็ยังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับชาวเมียนมาก็ยังไม่ยอมแพ้ง่ายๆนะครับยังออกมาเดินขบวนเรียกร้องประชาธิปไตยอย่างต่อเนื่อง และกลุ่มคนที่ดูเหมือนว่าจะอยู่แนวหน้ามาตลอดตั้งแต่ต้นนะครับก็เป็นบรรดานักวิชาการครูอาจารย์ทั้งหลายนะครับ ที่ร่วมในกระบวนการอารยะขัดขืนนะครับหยุดการเรียนการสอนนะครับทั้งๆที่รู้ว่าผลกระทบต่อการศึกษาของเมียนมาจะเป็นยังไงแต่ว่าคนเหล่านี้มองว่าถ้าไม่สู้ตอนนี้นะครับ ก็คงจะไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงทางด้านการเมืองอะไรได้เพราะฉะนั้น น้ำหนักหรือว่าแรงกดดันที่ทหารของเมียนมาให้ในตอนนี้ก็คือการไปบีบบังคับให้บรรดาครูอาจารย์ทั้งหลายกลับไปสอนหนังสือเหมือนเดิมเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่ทางกองทัพหรือผู้นำเหล่าทัพของเมียนมาต้องการก็คือว่าอยากให้มีภาพของเมียนมาที่กำลังกลับไปสู่สภาพปกติเพราะฉะนั้นการเปิดเรียนการที่ครูกลับไปสอนหนังสือนักเรียนนักศึกษากลับไปเรียนหนังสือเหมือนเดิมนะครับก็น่าจะเป็นภาพที่ทางรัฐบาลเมียนมาต้องการให้เกิดขึ้นมากที่สุด
คือทางทหารเมียนมาได้กำหนดไปแล้วนะคะว่าจะต้องเปิดภาคการศึกษาในวันที่ห้าพฤษภาคมที่ผ่านมาแต่ว่าปรากฏว่าครูจำนวนมากยังไม่ยอมกลับไปสอนทั้งครูระดับโรงเรียนระดับวิทยาลัยและมหาวิทยาลัยนะคะซึ่งจำนวนมากก็เข้าร่วมการประท้วงด้วยการอารยะขัดขืนค่ะมีรายงานว่ามากกว่า หนึ่งหมื่นเก้าพัน คนจากจำนวนครูทั่วประเทศ สามหมื่นห้าพัน คนยังตัดสินใจที่จะร่วมแสดงออกด้วยการหยุดงานและเข้าร่วมอารยะขัดขืนนะคะและจากนี้ไปก็คงจะเผชิญแรงกดดันมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆจากทหารเมียนมาเพื่อให้กลับไปทำงานค่ะ
นี่เป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงมากที่สุดนะครับการศึกษาของคนรุ่นปัจจุบันในเมียนมาถ้าเรามองย้อนกลับไปในช่วงที่ทหารยังยึดอำนาจอยู่นะครับการปิดเรียนนะครับปิดปิดเปิดเปิดนี่กลายเป็นเรื่องปกติครับก็เลยมีการเรียกกันว่ามีคนเมียนมารุ่นหนึ่งที่สูญหายไปเลยเพราะว่าการศึกษาที่ไม่สมบูรณ์แบบที่มีการเรียนแบบขาดขาดหายหายนั่นเป็นสิ่งที่หลายคนแน่นอนครับคงไม่อยากให้เกิดขึ้นในเมียนมาอีก